เนื่องจากพวกเรายังไม่ได้เรียนเรื่องระบบประสาทกันนะครับ ผมก็เลยได้สรุป หัวข้อระบบประสาทของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนาะในคู่มือปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาดูวิดีโอนี้ไปอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ก่อนเนาะสักประมาณสามหน้าได้ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจ วิดีโอนี้มากยิ่งขึ้นครับสำหรับขั้นตอนการผ่าตัดเพื่อแกะเอาสมองออกจากกะโหลกนะครับ ผมก็ได้ อธิบายรายละเอียดในคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้แสดงวิดีโอให้ดูเพราะว่ากะโหลกหนูเล็กมาก แล้วก็ ถ่ายวิดีโอยาก เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ แต่ว่าก็ได้อธิบายแล้วก็มีรูปให้ ละเอียดแล้วเนาะในคู่มือปฏิบัติการ ทีนี้พอเราแกะเอา กะโหลกออกนะครับ เราก็จะต้องนำเอาสมองออกจากกะโหลกเพื่อศึกษาโครงสร้างส่วนต่างๆเนาะทั้งทางด้าน dorsal แล้วก็ทางด้าน ventral นะครับ ทีนี้มันในขณะที่เราแกะสมองเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างบางส่วนที่จะหลุดออกเนาะในระหว่างการแกะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นต่อมใต้สมองที่อยู่ทางด้าน ventral เนี่ยก็ อาจจะถ้าใครที่ไม่ชำนาญนะครับ ก็จะหลุดออกไปนะครับ ต่อมใต้สมองก็คือ pituitary gland อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเส้นประสาท ซี เอ็น ห้า กับ ซี เอ็น เจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นประสาทขนาดใหญ่เนาะที่อยู่ทางด้าน ventral เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนที่เราแกะออกก็อาจจะหลุดออกไปได้นะครับ ทีนี้พอเราได้โครงสร้างเนาะของสมอง เราก็จะมาดูว่าทางด้าน dorsal เนี่ยเราจะพบโครงสร้างอะไรบ้างเนาะ สมองทางด้าน ventral เราจะพบโครงสร้างอะไรบ้างครับ โครงสร้างสมองของ สัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะครับ รวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมหรือ mammal เนี่ยก็สามารถแบ่งได้ออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือสมองส่วนหน้า forebrain หรือเรียกว่า prosencephalon สมองส่วนกลาง midbrain หรือ mesencephalon และสมองส่วนท้าย hindbrain หรือ rhombencephalon เพราะฉะนั้นทั้งฉลาม กบ หนู แล้วก็นกก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างสามส่วนนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเราลองไปเปรียบเทียบดูเองเนาะว่า สัตว์ทั้งสี่ชนิดนี้มีแต่ละส่วนแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูโครงสร้างย่อยๆในสมองทั้งสามส่วนนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่สมองส่วนแรกเลยก็คือสมองส่วน หน้านะครับ forebrain หรือ prosencephalon สมองส่วน forebrain เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ ในหนูนะครับก็จะเป็นส่วนที่เจริญที่สุดนะครับเจริญดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับ ขนาดตัวของหนูแล้วก็ถ้าเราเอาสมองส่วน forebrain เนี่ยไปของหนูไปเปรียบเทียบกบ แล้วก็ปลาฉลามนะครับลองไปเปรียบเทียบดูว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนาะ สมองส่วน forebrain ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆสองส่วนก็คือส่วน telencephalon กับส่วนที่เรียกว่า diencephalon telencephalon เนี่ยก็คือสมองส่วน olfactory bulb นั่นเอง นะครับกับส่วนที่เป็น cerebral hemisphere เนาะ ส่วน olfactory bulb ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยแล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับ การรับกลิ่น นะครับ ส่วน cerebral hemisphere เนาะคำว่า hemisphere เนี่ยก็คือ ซีกหรือว่าครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียก cerebrum นะครับหรือ cerebrum เนี่ย ว่าเป็น cerebral hemisphere ว่าถ้าเราชี้ไปทางซีกเดียวแต่ถ้าเกิดทั้งสองซีกนะครับซ้ายขวาก็อาจจะเรียกว่าเป็น cerebral cortex หรือ cerebrum ก็ได้นะครับคำว่า hemisphere ก็คือ สมองครึ่งหนึ่งซีกหนึ่งนะครับ ต่อไปส่วนของ diencephalon นะครับ diencephalon เนี่ยจะเห็นได้ชัดจากทางด้าน ventral นะครับทางด้าน dorsal เราจะมองไม่เห็นเนาะฉะนั้นถ้าเราจะดูส่วนของ diencephalon เนี่ยก็คือให้ดูทางด้าน ventral นะครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยก็คือโครงสร้างที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือส่วนของ optic chiasma นะ optic chiasma เนี่ยก็คือส่วนของ เส้นประสาทคู่ที่สองหรือว่า optic nerve เนี่ยที่มันออกจากลูกตาแล้วมาไขว้กันตรงบริเวณ optic chiasma นะครับแล้วก็ส่วนที่เรียกว่า infundibulum เนาะ infundibulum ก็จะอยู่ต่อหลังจาก optic chiasma นะครับ infundibulum ก็จะเป็นส่วนของ ฐานหรือว่าก้านที่จะเชื่อมต่อกับ ต่อมใต้สมองนะครับเพราะฉะนั้นต่อมใต้สมองเนี่ยหลุดออกไปแล้วเนาะฉะนั้นทางด้านเหนือ infundibulum เข้าไปเนี่ยข้างในเนื้อสมองก็จะเป็นส่วนของไฮโปทาลามัสซึ่งเรามองไม่เห็นจากข้างนอกนะครับ ต่อไปก็คือสมองส่วนกลางหรือ midbrain หรือเรียกว่า mesencephalon สมองส่วนนี้ในหนูนี่จะมีขนาดเล็กแล้วก็มองเห็นได้ชัดไม่มองเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าลองไปเปรียบเทียบกับกบแล้วก็ฉลามเนาะลองดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรซึ่งจะแตกต่างกันชัดมากเลยเนาะในฉลามกับกบเนี่ยสมองส่วน midbrain นะครับในหนูสมองส่วน midbrain เนี่ยจะถูกสมองส่วน cerebral hemisphere หรือว่า cerebrum กับ cerebellum เนี่ยบีบแล้วก็ทับอยู่นะครับเพราะนั้นมันจึงมองไม่ค่อยเห็นถ้าเราอยากดูสมองส่วน midbrain เนี่ยเราจะต้องใช้มือกดเบาๆเนาะแยกสมองส่วน cerebrum กับ cerebellum ออกจากกัน เราก็จะเห็นสมองส่วน midbrain อยู่ข้างในนะครับ สมองส่วน midbrain ในหนูเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆนูนๆสองคู่เรียกว่า corpora quadrigemina นะครับ สองคู่นี้นะครับ คู่หน้าสุดจะเรียกว่า superior หรือ anterior colliculus หรือส่วนที่เรียกว่า optic lobe นะครับ ส่วนคู่หลังเนาะจะเรียกว่า inferior หรือ posterior colliculus หรือ auditory lobe ฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะพอเดาได้เนาะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร optic lobe กับ auditory lobe เนี่ย แต่กี้เราดู midbrain ทางด้าน dorsal ใช่ไหม ส่วนทางด้าน ventral นะครับก็จะเห็นไม่ชัดเช่นเดียวกันเนาะจะมีลักษณะเป็นแถบประสาทนะอยู่ทางด้านพื้นเรียกว่า cerebral peduncle หรือ crura cerebri หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ peduncula cerebri นะครับ โครงสร้างสมองส่วนสุดท้ายก็คือสมองส่วนหลัง hindbrain หรือว่า rhombencephalon สำหรับสมองส่วนนี้ก็จะแบ่งย่อยได้เป็นสองส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนของ metencephalon ซึ่งประกอบไปด้วย cerebellum และ pons แล้วก็ส่วนของ myelencephalon นะครับ ส่วน myelencephalon เนี่ยก็คือส่วนของ medulla oblongata นั่นเองนะครับ ส่วนที่ต่อจาก medulla oblongata หรือว่า myelencephalon อันนี้ก็คือส่วนของไขสันหลัง หรือว่า spinal cord สำหรับโครงสร้างสมองส่วนของ cerebellum นะครับ cerebellum ก็จะเป็นสมองส่วนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรองลงมาจากสมองส่วน cerebrum ลักษณะส่วนพื้นผิวก็ จะมีลักษณะเป็นหยักลอนเป็นคลื่นอย่างเห็นได้ชัด cerebellum ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนย่อยๆนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ vermis vermis ก็จะเป็นส่วน เป็นแท่งนะครับอยู่ตรงกลาง เนาะ สองข้างของ vermis ก็จะขนาบไปด้วยส่วนที่เรียกว่า lateral lobe นะครับ lateral lobe แต่ละข้างก็จะเรียกว่า lateral hemisphere ข้างๆ lateral lobe เนี่ยทั้งสองข้างก็จะมีส่วนที่เป็นติ่งๆยืดออกมาเรียกว่า flocculate lobe หรือว่า parafollicular lobe ข้างใต้ cerebellum นะครับเมื่อเราพลิกสมองทางด้าน ventral ก็จะพบ โครงสร้างสมองที่เรียกว่า pons นะครับ pons ก็เป็นโครงสร้างสมองส่วนหนึ่งของ metencephalon นะครับ pons ก็จะมีลักษณะเป็นแถบประสาทขนาดใหญ่เนาะแถบประสาทอันนี้ก็เป็นแถบประสาทที่รับสัญญาณมาจาก cerebellum ซ้ายขวา นะครับแล้วก็ส่งต่อไปยังสมองส่วน cerebral cortex ถัดจาก pons นะครับเราก็จะเห็น สมองส่วน medulla oblongata นะครับ ทางด้าน dorsal เราก็ยังสามารถเห็น medulla oblongata เช่นเดียวกันโดยจะต่อ กับส่วนของ cerebellum นั่นเอง medulla oblongata เนี่ยก็จะภายใน medulla oblongata นะครับเราจะพบแถบประสาทขนาดใหญ่ที่เรียกว่าพีระมิดหรือว่า หรือว่า Pyramid of Medulla นะครับ ส่วนของ Pyramid of Medulla เนี่ยมันก็คือส่วนของแถบประสาทเช่นเดียวกันนะครับ จะมีขนาดใหญ่เชื่อมต่อมาจากแถบประสาทจาก Pons ทีนี้โครงสร้างส่วน midbrain Pons แล้วก็ Medulla oblongata นะครับ เราจะเรียกรวมๆกันว่า brain stem หรือก้านสมอง โครงสร้างสมองบางส่วนนะครับ เราไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน dorsal หรือทางด้าน ventral เราจะดูได้ก็ต่อเมื่อเราผ่าสมองนะครับ มันจะอยู่ภายในเนาะ ทีนี้การผ่าสมองก็จะมีหลายแบบนะครับอีกแบบนึงก็คือการผ่าซีกก็คือผ่าตรงกลางครึ่งหนึ่งนะครับ สมองจะมีซ้ายกับขวาใช่ไหมเราก็ผ่าครึ่งหนึ่งตรงกลางนะครับ เราจะเรียกระนาบการผ่าแบบนี้ว่า sagittal section นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่ได้จากการผ่าครึ่งหรือ sagittal section เนี่ยเราก็สังเกตเห็นโครงสร้างเพิ่มเติมที่เรามองไม่เห็นจากภายนอกนะครับรายละเอียดเนาะไปดูในคู่มือปฏิบัติการผมได้ลงไว้ละเอียดแล้วนะครับ โครงสร้างสำคัญสำคัญเนาะยกตัวอย่างเช่นโพรงสมองหรือว่า ventricle เนี่ยพอเราผ่าแบบ sagittal section เราก็จะเห็น ventricle นะครับที่ชัดๆก็คืออ่า fourth ventricle หรือช่องสมองที่ สี่ อันนี้ก็จะอยู่ทางด้านบนของ medulla oblongata นะครับแล้วก็อยู่ใต้ cerebellum แล้วก็เราจะเห็นส่วนของทาลามัสนะครับเป็นเนื้อสมองที่อยู่ในส่วนของ diencephalon เราจะเห็นแถบประสาทที่เชื่อมต่อระหว่าง cerebral cortex ซ้ายขวาก็คือ corpus callosum นอกจากนี้นะครับการผ่าแบบ sagittal section เนี่ยจะทำให้เราเห็นส่วนของ midbrain ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับจากที่ตอนที่เราดูจากภายนอกเนี่ยเราต้องเอ่อเหมือนกับแหวกเอาส่วนของ cerebral cortex กับ cerebellum ออกเพื่อสั่งดูโครงสร้างส่วนของ midbrain แต่พอเราผ่าแบบ sagittal section เราก็จะเห็น superior กับ inferior colliculus ชัดเจนมากขึ้นนะครับ